สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังแล้วก็รับชม LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ มาอัปเดตเรื่องของกรมบัญชีกลางกันนะคะ พร้อมจ่ายกันยายน หกแปด กรมบัญชีกลางแบ่งโอน สาม รอบผู้รับสิทธิ์ อะไรอย่างไรนั้นเราไปฟังเนื้อหาแล้วก็นะรายละเอียดกันเลยละกันนะคะ กรมบัญชีกลางรายงานความคืบหน้าพร้อมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปีงบประมาณ พศ สองห้าหกแปด นางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุมีมติในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง จ่ายเงินสงเคราะห์อัตรา ร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา แปด เดือน กุมภาพันธ์ถึงกันยายน หกแปด ผู้สูงอายุจะได้รับเงินไม่เกิน แปดร้อย บาทต่อคนตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์กำหนดการโอนเงินในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สาม รอบแบ่งกลุ่มตามเดือน แบ่งกลุ่มตามเดือนปีเกิดโดยจะทำการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบุคคลหรือบัญชีบุคคลอื่นแบ่งเป็นรอบที่หนึ่งจ่ายวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สองจ่ายวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรอบที่สามจ่ายวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ให้จ่ายเงินสงเคราะห์รายการที่โอนเงินไม่สำเร็จจำนวน สาม ครั้งโดยมีรายละเอียดครั้งที่หนึ่งโอนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สองโอนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และครั้งที่สามโอนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ประจำตัวประชาชนได้ กรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบุคคลอื่นโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า หรือขอรับแล้วก็ ยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงาน สำนักงานคลังจังหวัดภายในระยะเวลาที่กำหนดหากมีข้อสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะ กรมบัญชีกลางนะคะ หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในเวลาราชการนะคะ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวนะคะ ก็เป็นเรื่องของกรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายนนะคะ ก็แบ่งออกเป็นสามรอบนะคะ ฝากไว้นะคะ หนึ่งรายละเอียดนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องไปตกอกตกใจอะไรมากมายนะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมในเรื่องของเนี่ยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ สามเดือนก็เหมือนเดิมนะ จ่ายแปดร้อยนะคะ แค่นะ เอารายละเอียดมาอ่านให้ฟังเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ให้สับสนนะเนี่ย เอารายละเอียดมาอ่านให้ฟังให้รับรู้เฉยๆว่าการแบ่งโอนสามรอบในเดือนกันยายนนะคะ พร้อมจ่ายกันยายนนะคะ กรมบัญชีกลางนะคะ แบ่งเงินโอนสามรอบผู้มีสิทธิ์เนี่ย สิทธิ์อะไร สิทธิ์ผู้สูงอายุนั่นแหละ เงินผู้สูงอายุนั่นแหละนะคะ ก็ได้ร้อยบาทต่อเดือนใช่ไหมนะ ปกติก็จะเดือนละร้อย เดือนละร้อยไงนะคะ ก็แบ่งเป็นระยะเวลาแปดเดือนนะคะ ก็แปดเดือนก็ไล่ไปนะคะ สามรอบนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ตามนั้นแหละนะคะ ก็รอบจ่ายวันที่หนึ่งกันยานะคะ กันยาสิบเจ็ดกันยานะคะ แล้วก็มีเรื่องของสิบแปดกันยาเนี่ย แบ่งสามรอบนะ แบ่งสามรอบในหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งกันยา อ๋อ รอบที่หนึ่งจ่ายวันที่สิบหกกันยา รอบที่สองจ่ายวันที่สิบเจ็ดกันยา รอบที่สามจ่ายวันที่สิบแปดกันยานะคะ ก็เหมือนเดิมที่เคยได้รับนั่นแหละนะคะ นำรายละเอียดมาเราสู่ฟังนะคะ จากกรมบัญชีกลางจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า